Motion Capture กับเรานะครับ ก็สามารถจะเอาท่าเดินการทิ้งน้ำหนัก สมมติจะเดิน เอ่อลากขาหรือจะอะไรเนี่ยก็จะเหมือน
เหมือนจริงได้เลย
จริงเลยครับ
จริงๆ ผมว่าประเทศไทยเรามีเรื่องเล่ามากมาย
อืม
นะถ้าเทียบกับอย่างประเทศเกาหลีเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีประวัติศาสตร์ เรามีวัฒนธรรม เรามีสถาปัตยกรรมที่ละเอียดอ่อนเยอะมาก
คอร์รัปชันเกิดขึ้นในทุกระดับของสังคม ทุกสาขาอาชีพ จากธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจขนาดใหญ่ สู่ธุรกิจระดับชาติ
ภาพข่าวเหล่านี้
เซ็นว่าเราจะกลับบ้านเขาให้เซ็นชื่ออย่างเดียว
เราคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคุณ
ที่เป็นหนึ่งในยี่สิบแรงงานไทยหลังไปทำงานโดยทำสัญญาผ่านบริษัทจัดหา
หลายคนสมปรารถนา แต่อีกหลายคนก็ผิดหวัง หากคุณคิดจะไปทำงานต่างประเทศ ปรึกษาปัญหาและสอบถามข้อมูลได้ที่กระทรวงการต่างประเทศ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ยังมีดินแดนและเรื่องราวมากมาย ที่รอให้เราสัมผัส และมีชีวิตที่เรายังไม่เคยออกไปทัก แต่ไม่ว่าที่ใดที่เธอจะไป ฉันจะคอยร่วมทาง มอบความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกอ่อนละมุน โดยมีรักของฉันเคียงข้าง ให้มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรัก และมอบความตั้งใจแทนความผูกพัน เวลาอาจจะเปลี่ยนผัน แต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย
ภาพข่าวเหล่านี้
เซ็นว่าเราจะกลับบ้านเขาให้เซ็นชื่ออย่างเดียว
เราคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคุณ
ที่เป็นหนึ่งในยี่สิบแรงงานไทย
หลายคนสมปรารถนา
หลังไปทำงานโดยทำสัญญาผ่านบริษัทจัดหา
แต่อีกหลายคนก็ผิดหวัง หากคุณคิดจะไปทำงานต่างประเทศ ปรึกษาปัญหาและสอบถามข้อมูลได้ที่กระทรวงการต่างประเทศ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช
อาจารย์ครับมหาวิทยาลัยรังสิตนี้มีคณะที่ชื่อว่าคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจารย์เป็นคณบดี
ถูกต้องครับ
แล้วได้ยินมาว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีการ จัดประกวดการสร้างเกม เรียกว่าอะไรนะครับ
เอ่อ Global Game Jam ครับ Global Game Jam ถูกต้องครับ
Global Game Jam Global มันก็แปลว่าไม่ใช่ระดับประเทศสิครับ
ครับ เป็นระดับโลกครับ เป็นเราจัดพร้อมๆกันนะครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง เมืองทั่วโลก
อืม
นะครับ สิ่งที่ทำก็คือว่าในระยะเวลาที่จำกัดเนี่ย สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ นักพัฒนาเกมจะได้โจทย์โจทย์เดียวกันนะครับ แล้วพัฒนาเกมโดยไม่หยุดเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เด็กอาจจะพักบ้างอะไรบ้างเนี่ย อันนี้แล้วแต่นะครับ ก็จะไม่มีการจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อเทคโนโลยีรูปแบบซอฟต์แวร์อะไรก็ตาม
นักพัฒนาเกมในที่นี้หมายถึงผู้ที่มาจากหลายๆเมืองในทั่วโลก
นะครับ ถูกต้องครับ
ที่มาที่มหาวิทยาลัยรังสิตเพื่อที่จะมาพัฒนาเกมเพื่อแข่งขันกัน
ครับ คือจริงๆเราเรียกว่าเป็นเป็น jam site นะครับ แต่ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีเมืองนะครับ คนที่อยู่ใน local ในละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็จะไปที่ jam site ที่ใกล้ที่สุด
อืม
นะครับ ทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ สวีเดน ในอเมริกาก็มีหลายเมืองเนี่ยญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์นะครับ ก็มี jam site เหมือนกันนะครับ แล้วมอรังสิต
แล้วเขาต้องบินมาที่นี่ไหม
อ๋อเขาไม่ต้องบินมาคือ
ไม่ต้องบินมา
ไม่ต้องบินมาครับเรามีจากจากต่างจังหวัดนะ
อืม
เช่นมอจากเชียงใหม่ จากจากภาคใต้ จากอีสานนะครับ เข้ามาร่วมกัน รวมกันตรงนี้ เราเป็น jam site เราจัดเป็นครั้งแรกนะ เราเป็น jam site ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลก
อืม
นะครับ จาก เก้าสิบสองประเทศ
คนไม่ต้องบินมาต่างคนต่างอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วก็ใช้วิธีสั่งการหรือว่าสื่อสารกันด้วยอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเอ๊ะฉันอยากจะเห็นภาพละว่าภาพในวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นโดยเฉพาะที่มหาลัยรังสิตที่มันมีคนในประเทศไทยนี้ก็จะมาที่มหาลัยรังสิตใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
และแต่ละประเทศเขาก็จะมีจุดที่เขาไปและเราก็สื่อสารกันและภายใน
ใช่ครับ
สี่สิบแปด ชั่วโมงเสร็จ
ใช่ครับ
ขอดูภาพบรรยากาศในตอนนั้นหน่อย
คุณคิดว่าเกมหนึ่งเกมต้องใช้เวลาในการผลิตนานสักเท่าไหร่ หนึ่งปี ห้าเดือน หรือ สามสิบ วัน แต่ถ้าคำตอบคือ สี่สิบแปด ชั่วโมงล่ะ คุณคิดว่าเป็นไปได้หรือเปล่าการจำกัดเวลาในการสร้างเกมให้เสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วัน เป็นทั้งข้อจำกัด แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นความท้าทายของมหกรรมการแข่งขันพัฒนาเกม ระดับนานาชาติ หรือ Global Game Jam เพราะต้องใช้ทักษะการฟัง การคิด การคัดเลือก การประนีประนอม การผสมผสานแนวคิดที่หลากหลาย ไปสู่ข้อสรุปที่ดีที่สุด เวทีดังกล่าวเปิดกว้างให้คนรักที่จะทำเกม ทั้งมือใหม่และมืออาชีพ ทุกเพศทุกวัย ทุกแวดวง ได้มาร่วมประลองฝีมือ และสร้างสรรค์ผลงาน ตามจินตนาการอย่างไร้ขีดจำกัด โดยปีนี้ มหาวิทยาลัยรังสิตเป็นเจ้าภาพการแข่งขันในประเทศไทย เมื่อคนพร้อม เครื่องมือพร้อม เวลาของการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น จากโจทย์การสร้างเกมในปีนี้คือ Extinction หรือการสูญพันธุ์ สิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันทุกทีมทำเป็นอันดับแรกก็คือการตีโจทย์ โดยการตีโจทย์ก็คือการกำหนดแนวคิดหลักของเกม หรือเรื่องราวตัวละครในเกม เพื่อให้สอดคล้องกับโจทย์
ก็ตอนแรกก็ยังคงคิดแต่เรื่องเดิมๆนะครับคิดว่าคงเป็นการสูญพันธุ์ของพวก ไดโนเสาร์
อืม
พวกมนุษย์หินฟลินโตนอะไรเงี้ยฮะสิ่งที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยเราเอากลับมาเล่นมันเนี่ยมันจะสนุกไหมคนดูเล่นแล้วมันจะ เขาจะชอบไหมอะไรเงี้ย
หลังจากที่แต่ละคนในทีมแสดงแนวคิดของตนออกมา ก็ถึงเวลาที่ต้องร่วมกันตัดสินใจ เลือกแนวคิดเพียงแนวคิดเดียวเพื่อสร้างเกม
ช่วงชั่วโมงแรกๆนี่ฉุกละหุกมากโกลาหลมากเพราะว่าเริ่มคิดอ่ะไอเดียแรกมาละไอเดียที่สองมาละเริ่มมาแล้วพอได้ไอเดียที่คิดว่าลงตัว
อืม
แต่ปรากฏว่าทำไปเรื่อยอ้าว ทำไม่ได้สรุปก็เลยลงประชุมกันแล้วก็ทำไม่ได้ก็เลยต้องโยนทิ้งทั้งกองเลยแล้วก็ทำใหม่แต่ก็ตรงกับที่
อืม
keynote ที่เขาบอกเหมือนกันบอกว่าอย่ากลัวที่จะทิ้งงานคือทิ้งไปเลยแล้วทำใหม่แล้วงานใหม่ของเรามันจะดีกว่า
อา ขั้นตอนต่อไปหลังจากได้แนวคิดในการพัฒนาเกมแล้ว ทุกทีมต่างตกลงเพื่อแบ่งงานกันทำตามความถนัดและความสามารถ เพื่อพิชิตโจทย์สร้างเกมให้สำเร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เช่นคนที่เก่งด้านการออกแบบ ก็จะรับผิดชอบออกแบบตัวการ์ตูนหรือฉาก คนที่ถนัดทำแอนนิเมชันก็จะรับทำแอนนิเมชันให้ตัวละครเคลื่อนไหวได้ ส่วนคนที่ถนัดเขียนโปรแกรมก็จะรับหน้าที่เขียนคำสั่งป้อนคอมพิวเตอร์เพื่อวางโครงสร้างของเกม เมื่อแบ่งงานกันลงตัวแล้ว ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตาทำงานในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดเพื่อแข่งกับเวลาที่กำลังหมดลงเรื่อยๆ ในที่สุดการแข่งขันก็ได้สิ้นสุดลง แต่สิ่งที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น คือเวลาของความตื่นเต้น ที่จะได้เห็นผลงานที่คนทำเกม จะได้โชว์ฝีมือและความคิดที่คัดสรรมาอย่างดี กติกาในการตัดสินคือ การโหวตจากผู้เข้าแข่งขัน หนึ่งทีมคิดเป็นหนึ่งคะแนน จนในที่สุดได้ทีมที่ชนะคะแนนโหวต คือทีมจากวิทยาลัยศิลปะ สื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่สามารถเอาชนะใจเพื่อนผู้เข้าแข่งขันไปได้
จะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสูญพันธุ์เนี้ยครับ ซึ่งที่ตรงประเด็นที่สุดน่าจะเกี่ยวข้องกับว่าเอ่อเรื่อง เอ่อการสิ้นโลกอะไรเงี้ยครับ เราก็แบบว่ามีตัวละครเนี่ยครับ ระหว่างทางเนี่ยที่ผู้เล่นสามารถเนี่ยสลับ เล่นได้หลาย ๆ ตัวครับ ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถที่เอื้อหนุนต่อการที่จะผ่านอ่าอุปสรรคใน อ่าในเกมได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยจะประยุกต์หรือว่ามี ไหวพริบในการที่จะตัดสินใจช่วงในเวลาขณะนั้นได้อย่างเงี้ยครับ
ดังจะเห็นว่ากว่าจะมาเป็นเกมหนึ่งเกม ต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในหลากหลายด้าน ประกอบกับการมีความคิดที่แปลกใหม่สร้างสรรค์ และยิ่งกว่านั้น คือต้องอาศัยการทำงานเป็นทีม ที่จะต้องมีการวางแผนงานที่ดี มีการแบ่งงานตามความถนัด มีการประนีประนอมเมื่อเกิดปัญหา และรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน การสร้างเกมจึงมิใช่เป็นเพียงการนั่งทำงานผ่านปลายนิ้ว และสมองกลล้ำสมัย หากแต่เป็นการรังสรรค์งานศิลป์ให้มีชีวิต และสร้างความสุขในอีกแบบฉบับหนึ่งของคนในยุคเทคโนโลยี
อาจารย์ชุนพงศ์ครับแล้วเวลาเขาจะได้ใครที่ชนะเนี่ย ใครเป็นคนตัดสินจะมีผู้เชี่ยวชาญหรือเมื่อกี้ได้ยินว่าบอกว่าเขามีการโหวตกันเองเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร
ใช่ครับ จริงๆ จะไม่มีรางวัลที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม นะครับ คือจะไม่ใช่เป็นการเป็นการประกวดจริงๆนะครับ แต่ว่าก็คือแต่ละคนเนี่ยเอ่อแต่ละทีมจะมี หนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วก็เป็นการโหวตกันเอง
แต่ละทีมสามารถโหวตได้หนึ่งเสียง
นะครับ หนึ่งเสียง ครับผม
ตกลงมีกี่ทีมก็ตามเขาก็จะโหวตว่าจะให้กับทีมไหน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เพราะว่าเด็กเขาจะรู้กันเองนะ เพราะว่าในระยะเวลาเท่ากัน ในข้อจำกัดเหมือนกัน อยู่ในสถานที่เดียวกัน เขาจะรู้เองว่าหลังจากมีการ Presentation แล้ว เพราะว่าตอนตอนท้ายเนี่ย เพราะว่าเราจะเริ่มตั้งแต่เย็นวันศุกร์นะครับแล้วก็ไปเสร็จสิ้นเมื่อเย็นวันเย็นวันอาทิตย์
ครับ อืม
นะเย็นวันอาทิตย์เราก็จะแต่ให้แต่ละทีมเนี่ย present ประมาณ สิบ นาที
อืม
นะครับเขาก็จะมีการโหวตเองหลังจากที่ present เรียบร้อยแล้ว ก็คือกติกาง่ายๆ คือว่าไม่ให้โหวตให้กับทีมตัวเองเท่านั้นเองนะครับ
จะโหวตให้กับทีมอื่นให้ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ได้หนึ่งคะแนนเท่านั้น
ใช่ครับ
จะให้กับทีมไหนก็ให้ทีมเดียว
ถูกต้องครับ
แล้วก็เอามานับดูว่าทีมไหนได้คะแนนรวมมากที่สุด
ใช่ครับ
และเที่ยวนี้เป็นทีมที่มาจากเชียงใหม่
มา ถูกต้องครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เวลาเข้ามาเนี่ยเข้ามาทั้งทีมหรือว่าบางคนก็มาจับกันใน
ครับ
ในที่มหาลัยรังสิตเนี่ยมาจับทีมกันเอาเอง
เรามีแบบผสมผสานนะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่ามีกฎก็เหมือนไม่มีกฎนะครับ ก็คือว่าเราเราเปิดอิสระเต็มที่เลย
อืม
อย่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขาส่งสองทีมมาเข้ามารถตู้เลยนะสองคันนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยมีทั้งคนที่เป็นอาชีพอิสระทำงานอยู่แล้วก็มีเป็นเป็นโปรแกรมเมอร์เข้ามาก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาจับทีมกับน้องๆ มาเจอกันที่นี่ก็มีนะครับ บางทีมเนี่ยเป็นทีมผสมจากหลายมหาวิทยาลัย
อืม
จากสองมหาวิทยาลัยขึ้นไปแล้วก็มานั่งนั่งสุมสุมหัวกันนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าอยากจะเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นเวทีในการที่จะให้เด็กแสดงออกนะครับ สามารถที่จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ สามารถที่จะเป็นเวทีในการให้เขามีความริเริ่มนะรวมทั้งส่งเสริมการทำงานเป็นทีม
อืม
นะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะหลังจากงานเนี่ยเราก็มีการเหมือนกับจัดปาร์ตี้เล็กๆ ให้เด็กได้ mingle กันนิดนึงนะครับ ได้รู้จักแลกเปลี่ยนว่าเออเราอยู่ที่ไหนเป็นยังไงรู้จักกันก็สร้างเครือข่ายอีกนะครับ ก็สามารถจะต่อยอดเป็น community ได้เช่นเดียวกันนะ
ดรวิวัฒน์มาแอบดูเขาเนี่ย
ครับ
แล้วเห็นช้างเผือกบ้างไหม หรือเห็นแววของใครที่จะเอาไปต่อยอดบ้างไหม
ครับเห็นเห็นอยู่หลายทีมเลยนะครับแต่ทุกทีมก็ไม่ใช่ว่าทุกทีมสมบูรณ์ไปหมดนะครับแต่ละทีมก็จะมีจุดเด่นของตัวเองนะครับอย่างบางทีมก็กราฟิกก็จะสวยมากบางทีมก็จะเป็น
อืม
programming เก่งมาก
อืม
นะครับบางทีมก็ทั้งคู่ไม่เก่งเลยแต่ไอเดียดีมากก็มีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมในแง่ว่าเศรษฐกิจธุรกิจนะครับเราก็จะพยายามจะดึงคนพวกนี้มารวมๆกันนะครับแล้วก็จับไปเจอให้เจอฝั่งการฝั่งการตลาดนะครับ
อืม อืม อืม
จะได้ต่อไปให้ถึงดวงดาวกันสักทีครับ
อ๋อ อย่างนี้ถ้าเอามาต่อความสามารถอีกนิดหนึ่งให้เทคโนโลยีอีกหน่อย
ครับ ครับ
แนะนำอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ก็จะเข้าสู่มือโปรทางการตลาด และมือโปรทางการผลิต
ใช่ครับ
ไปผลิตอะไร
ครับ ก็ตอนนี้ก็ถ้าโดยตรงเลยก็เป็นผลิตเกมนะครับเกมเนี่ยแต่จริงๆแล้วตอนนี้เกมเนี่ยเราไม่ได้พูดถึง
อืม
entertainment อย่างเดียวเรามีพูดถึงเกมที่เป็นเรื่องของการศึกษา
อืม
เกมที่เป็นเครื่องช่วยชะลอความแก่
อืม
ของคนสูงอายุพวกนี้ก็จะมีออกมามากขึ้นนะครับก็ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่ตอนนี้มันเริ่มขยายออกไปสู่ ผู้ใช้หลากหลายวัยมากครับ
ก่อนจะไปเรื่องธุรกิจของเกมเนี่ย
ครับ
กลับมาว่าไอ้การแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ดรวิวัฒน์ในฐานะที่เข้ามา observe เข้ามาดูเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรอีกจากการที่เขาเขาได้เดินมาจัดกันที่มหาลัยรังสิตเนี่ย
ครับ ครับก็สำหรับตัวเขาเองเนี่ยครับผมว่าเขาเองเขาได้เจอกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รู้ระดับตัวเองว่าอยู่ตรงไหนในในทีมในในกลุ่มของประเทศไทย
อืม
นะครับแล้วก็ สำหรับเขาเองอีกสักพักผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอพวกนักลงทุนกับพวกนักการตลาดอันนี้คงเป็นฝั่งผู้มาแข่ง
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งฝั่ง observer อย่างพวกผมก็คือเราก็มาดูว่ามีทีมอะไรที่ สามารถทำงานร่วมกันได้ในอนาคตนะครับแต่หนึ่งที่ผมว่าในแง่มหาวิทยาลัยนะครับ ทำให้ทุกคนมั่นใจมากขึ้นว่าเด็กไทยทำได้แน่ๆครับ
เห็นว่าการทำแบบนี้เมื่อครั้งก่อน แล้วก็มีเกมเกมหนึ่งที่ต่อยอดมาจากกิจกรรมก็คือ Angry Bird มันก็ยิงกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นนะครับ ผมเองก็เล่นอยู่ อันนั้นเนี่ยเป็นเป็นการไปจัดที่ไหน แล้วก็คนที่ที่สร้าง Angry Bird ขึ้นมาเนี่ย ก็ไปได้จากแนวคิดจากตอนนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ออกมาพัฒนาต่อ
คือจริงๆ มันก็เป็นแนวความคิดที่ต่อยอดมาจากงานคล้ายๆกับ Global Game Jam ลักษณะเนี้ยนะแต่เกิดที่ฟินแลนด์
อืม
นะครับเขาก็มีการนำเสนอคอนเซปต์ก่อนนะครับเป็นรูปแบบอยู่ในกระดาษด้วยซ้ำไปนะครับว่ามีหน้าตานกโมโหเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็เขียนอยู่ในกระดาษแนวความคิดตัวเนี้ยนะฮะแต่ที่เราจะเห็นเด่นชัดก็คือว่าคอนเซปต์ลักษณะเนี้ยเกิดจากแอปพลิเคชันเล็กๆ เกมเล็กๆ แล้วสามารถที่จะต่อยอดได้สามารถที่ทำเป็นธุรกิจได้
อืม อืม
นะครับ ผลต่อเนื่องจากการจัด Global Game Jam ตัวนี้ก็คือว่า เราก็อยู่ในเวทีโลกนะครับ เนื่องจากว่างาน Global Game Jam เนี่ยจริงๆ เป็นงานของ International Game Developer Association
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นการปักธงอยู่ในเวทีโลกเหมือนกันว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในหนึ่งใน Developer Game เหมือนกันนะครับ
ดรวิวัฒน์ครับ ธุรกิจเกมเนี่ยมันจะสร้าง